ก็สวัสดีครับ หลุมแรกของเรานะครับ แต่เครือใหญ่ขุดไม่ถึงนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงคอเลยครับ สองเมตรกว่าแล้วยังไม่ถึงคอก็เลยไม่ขุดต่อนะครับเครือใหญ่ตัวนี้นะครับเพราะว่า แค่แค่คอเขายังหาไม่เจอนะครับหรือว่าจุดเริ่มต้นของหัวยังหาไม่เจอนะครับเราก็เลยไม่ขุดต่อนะครับแล้วก็ถมแล้วเรียบร้อยเลยทีแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับ แต่ว่า ทีนี้ก็จะนี่แล้วนี่ครับ หัวเล็กเครือเล็กๆที่ได้ครับนี่สองเครือนี้ครับที่ได้ แต่เครือกลมๆใหญ่ๆนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันลึก หัวก็ อ่ะถือว่ากำลังพอดีกินแล้วครับขนาดนี้เนาะ ไม่ยาวไม่ใหญ่แต่ก็ พอดีกินนะครับนะครับ ไปหลุมต่อไปกันครับ วันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งของ อที่ขุดนะครับมาสองคนนู้น คนอยู่บนครับ มันก็ไม่มี เครือที่จะให้ขุดเท่าไหร่นะครับ ดูครับ ยังเป็นเหลี่ยมเลยครับยังไม่กลมนะครับ หัวมันก็เลย เพิ่งจะเกิดใหม่ ยังไม่สวยอันนี้เป็นหัวเก่าของเขานะครับเนี่ย เราก็เลยเออ หัวเก่าแต่ว่า ถามว่าถ้ามันไม่มีกลิ่นนี่ได้ไหมได้ได้อยู่นะเพราะมันยังขาวอยู่แต่เราก็จะไม่เอานะครับ นะครับถ้ามันยังขาวแบบนี้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่แต่ว่า เราก็จะไม่ขุดต่อไปแล้วครับ โอ้วันนี้โดนหลอกมาสามหลุมสี่หลุมแล้วแต่ว่า ไม่ไหวแล้วครับ โดนหลอกนะครับเอา อ่านี่นะครับเขาเรียกว่าไม้แต่แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม้ยาวก็ยาวไม้สั้นก็สั้น อ่ามันก็ค่อยๆหากันไป ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ละครั้งในการ หาของแต่ละพื้นที่แต่ละ มุมที่เราจะเข้ามันจะเจอของ อที่เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เมื่อสองสามวันก่อนมีแต่หัวยาวเพราะอีกไม้หนึ่งครับ แต่ไม้นั้นเราก็ ยังไม่อยาก อาจจะเข้าไปอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับแต่ว่าเราก็มาลองไม้ใหม่ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงครับลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ว่า พอมาเจออย่างนี้ก็ เกือบเกือบจะหมดแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไม้นี้มันอยู่ ริมริมอีกฝั่งหนึ่งครับคนละฝั่งกับฝั่งนู้นครับ มันก็อาจจะ ไม่เหมือนกันครับ ในแต่ละวันครับ ขุดมาแล้ว สามหลุมนะครับเนี่ยสามหลุม มีอยู่แค่นี้เองครับสามหลุม เจอแต่หัวเล็กๆหัวไม่ใหญ่หัวไม่ยาวนะครับวันนี้นะครับ เจอแต่แบบนี้ครับ หวานไปครับในแต่ละวันเนาะ ไปไปหาดูต่อว่าจะมีอีกไหม อ่าหรือว่าจะ อ่า บ่ายเบียงนี่คู่หูครับมาดูของคู่หูครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเนี่ย ครับ จะใหญ่กว่าผมหน่อยนึงแต่ก็ไม่สุดนะครับไม่สุด เพราะว่ามันโงมันโค้งแถวนี้นะครับ ฮะไปครับ ผลงานของทีมงานครับ ของเรามีแต่หัวเล็กครับทีมงานปูเขา หัวนี้ใหญ่มากๆครับ ดู หลุมเดียวตั้งกี่เครือนั่น ห้าเครือจะได้หลุมเดียวนะครับ เพราะว่านอกนั้นมันลงหัวเล็กนะครับยังไม่ขึ้น แต่หัวนี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย ดูที่ กำแทบไม่หุ้มเลยครับ สุดยอด ก็จะได้แต่ละหัวครับดูการถมครับ ขนเสร็จขุดเสร็จก็ต้องถม ให้มันเรียบร้อยแบบนี้แล้วครับ ถ้าถมไม่ดีมันก็จะ ไม่เกิดนะครับ เห็นไหมครับ เครือเขาจะ ไม่สับออกครับยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมครับนี่ครับ เครือนะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับเนี่ยดูสิ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ตายครับแบบนี้ก็จะขุด เวลามาขุดใหม่ก็จะขุดง่ายครับเพราะว่าเพราะว่าหัวข้อมันยัง อยู่สูงอยู่นะครับมันจะขุดง่ายนะครับ นี่นะครับการฝังการขุดแล้วก็ต้องถมนะครับ แบบนี้ครับ โคตรหัวจริงๆครับอิจฉาอิจฉา เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะครับไปครับ ตามสภาพของไม้ครับ นี่เครือของเขาสองเครือนี่ครับ ขุดแล้วถมแล้วครับ ที่ได้มา วันนี้ไม่มีความลึกให้ได้ลุ้นครับ แต่ก็ เป็นหัวสวยๆแล้วกันนะครับ พอดีอยู่พอดีกินครับ ถึงจะไม่ยาวนะครับ ไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำแปดสิบเซนมั้งครับเนี่ย แต่กว่าจะขุดได้นะเพราะว่ามันเป็นรากไม้ครับ อยู่ตรงโคนต้นไม้นะครับ นี่ครับสภาพของแต่ละไม้ เราจะได้ อย่างไรนะครับ ในการลุ้น <laughs> แล้วก็ อร่อยหวานๆแล้วกันครับคือ หัวแบบนี้ครับจึงเป็นหัวสวยๆเลยครับนี่เขาเรียกถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็สวยเพราะว่าอ่ามันกินได้สุดนะครับเนี่ย นะครับ มันไม่เหลืองนะเพราะมันยังขาวอยู่ กินได้สุดหัวนะครับอย่างนี้ ผ่านไปครับแต่ละครั้งแต่ละคราวของการขุดเนาะไปครับ ดูครับของผม หัวเมื่อกี้นะครับ เออ สุดยาวๆเลยครับ ดูของทีมงานครับดูดูดูเขาเขาก็คนหมานครับเราคนไม่หมานเหมือนเขานะครับ ยากแค่ไหนก็จะพยายามขุดนะครับดู สุดยอดนะครับ ดูดูเขายังพยายาม ที่จะเอาให้สุดนะครับ มันบ่หันขึ้นดอกบ่หันขึ้นดอกอย่าฟ้าไปโยกมันดินบ่มันดินลม
ดินมันก็ที่ดินจันทร์อย่าง
แกนอยู่
มันก็จะเอา
อย่าฟ้าหักอย่าฟ้าหักโอ้ยฟ้าหักนี่ปานนี่
ที่ไงกันเป็นตึก
คนพอได้จุบอีกจักบาทแน่เห็นบ้าก็ได้
เป็นถึงถึงไงกัน
ดูครับวิธีการที่ลงไปจุบนะครับนี่ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ วันนี้เราได้หัวน้อยเราก็ถือโอกาสมาถ่ายทีมงานในการขุดครับดูครับ นี่ครับ อ่าเห็นไหม อ่า อ่านะครับ อ่าลงไปจุบอีกทีครับ จุบ โอ้ยเสียมยังเหลืออีกตั้งเมตรกว่าครับ สู้ๆนะครับนั่นเห็นไหมครับ ดินดูครับ อืม นี่ครับ คือผลงานของเสียมจุบครับ ได้โอกาสดีๆในการถ่ายครับ ของเราได้น้อยก็ไม่ว่าแล้วครับวันนี้ เราเอาได้ให้ได้ดูการขุดก็พอแล้วครับ ดูครับ อ่าต้องจุบลงไปเออ ไม่เนี่ย ถือหัวมือดังเจี๊ย ถือว่า
บ่
ยางขาวตัวมาปะ เอ้ย นั่นครับ นี่ครับ จะฟาวฟาวอีกก็ละ ทั้งขางมันพันได้ตีอยู่นั่นเขาตัวลงเลิกลงไปซื้อเคลียร์ขางเลื่อนตัวบานี่ อีกทีกันเลย เฮ้ยฟาวใจหอนเลยตัวเว้ย
ไปหันเดี๋ยว ยินใจ
โอ้มันบ่แกนได้ซ้ำนี่
ใจนี่เลย
กูกวนมันหันนี่แกนกูนี่อีกเดี๋ยวเสียมหน่อยลงไปสัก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 กันยังจุบขึ้นเนาะ อันนี้แม่งไข่ด้วยนี่ ฮะน่ะ พุ่นน่ะยังขึ้นอยู่
ดินสอกมา
นั่นยังอ๋อแต่บ่ขึ้น
นี่ดินสอกมา
โอ้ยซ้ำนี่เสียงสีของเขาอยู่นี่จึกอยู่มันบ่แกก อันนั้นแจก แจกพุ่นเนาะ ซ้ำนี่มันเข่าด้วยนี่ เอามันสุดเอามันสุดหัวใหญ่ปานนี่ นี่ครับเด้อนี่ยังสีเขาเอิ้นว่าแกนนี่ เนี่ย
อืม
จึกจึกสินี่เอิ้นว่าแกนเลยนี่เต็มเต็มเลยนี่ดอกนี่ สีละเอิ้นว่าแกนนะไอ้แกนก็ยังขุดได้อยู่ เสียงตึกจริงเนี่ยล่ะเอิ้นว่าแกนของแท้
อืมแกนวะ
อืม
แกนวะ
อืม อืม เอ
แกนวะ
อแกนบ่ สูตรมึงกันนะ นั่น
แกนวะ อืมเป็นมันก็เป็น เปลี่ยน
แม่งสองเมตรห้าสิบก็สิสุด
อุ๊ยอืมจับมือ มือจับ
สองเมตรห้าสิบก็จะสุดนะครับ ครับ เสียมจุบนั้นสามเมตรนะครับ แต่เสียมสับตอนนี้อยู่สองเมตรห้าสิบนะครับเนี่ย จะสุดแล้วนะครับดูครับ นี่ครับ วิธีของการต่อสู้แต่ละหลุม เราก็จะค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะไปถึงไหนนะครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะยุ่งยาก กว่าจะได้มาแต่ละหัว นี่นะครับ อพอสับเสร็จก็เอาจุบลงไปเสียบอีกครับ เอาดินขึ้นมาก่อนครับ สำหรับผมเหนื่อยแล้วครับไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว สู้ไม่ได้แล้วครับ กับวันนี้นะครับพอแล้ว ยอมยอมครับยอม ยอมสุดยอดปรมาจารย์ครับเขาคือปรมาจารย์นะครับเราเรียกเขาปรมาจารย์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ เมื่อวานนี้เขาไม่ได้มาเขาก็เลยโมโหครับ <laughs> เขาไม่ได้มาเขาเลยโมโหเมื่อวานไปเกี่ยวหญ้าให้วัว <laughs> ไม่ได้มาครับวันนี้เขามาเขาก็เลยจะเอาแต่หัวใหญ่แล้วก็เปิดโอกาสนะครับ เอาไปเลยนะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ได้หัวใหญ่แค่ไหนก็เอานะครับ เรารู้ตัวแล้วว่าวันนี้ยังไงก็หาหัวใหญ่ไม่เจอครับ นี่คือปรมาจารย์ในการเลือกเครือว่าจะใหญ่จะเล็กนะครับ เสียบคางเสียบคางมาเสียบคางมันก็นะ มาใช้แล้ว
เกียน
อย่าฟ้าวฟักสักพี่เอาคางเอากันคางหัวพุ่นแม่
เอาหัวใจ
คางหัวแหลมๆทางในมองจุบออกของหันนี่แม่
หัวนี่
เสียบคางหัวแม่เป็นไงดินมันแน่นบ่เสียบคางมันออก ท้ายขวนตัวจังหน้าหลังหรือจังมางัดหลังตัว โอ้ยหนัว
ได้อยู่เฮ็ดได้อยู่
อืมอืม
เดี๋ยวขึ้นอีกมันบ่ขึ้น
อืมเอาเอา
มันจะได้เครื่องเดียวนี่แหละ
โอ้เสียมสองเมตรห้าสิบกูก็แตกหมดละสิได้เปลี่ยนดามเสียมอีกเลยเนาะบัดเนาะ
จำมันจะจับ แตก
แตกแล้ว สงสัยจะได้เปลี่ยนเสียมอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้นะครับ ออกแบบทำเสียมสองท่อนดีไหมเนี่ยแต่ก็ไม่ดีนะเพราะว่าเวลาเรางัดมันจะยากนะครับถ้าเป็นทำเสียมสองท่อนนะครับ เราก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ
แกนกลางแกน เรื่องเดียววะ
อ๋อ โอ้รู้ลงแดงเนาะมันพอดีก็ดอก อ่า เออนั่นละถือดินแกนพอดีนั่น ดอกนี่ เอาขึ้นมา
แกนมันเรื่องเดียววะ
ให้ ผลงานครับผลงานรอดูผลงานครับ เป็นไงครับ เราได้โอกาสดีๆในการที่จะทุกท่านจะได้ชมการขุดแล้วครับ ยาวแค่ไหนเราก็จะปล่อยให้มันยาวไปเลยนะครับกับการขุดดูการขุดนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเครือครับเครือนี้มันเครือใหญ่มากครับดูหัวเขาสิครับ ขั้วเห็นไหมครับ เนี่ย คือหัวขั้วแรกนะครับ ทีนี้มาดูเครือเขาครับ นะครับเครือของเขา วนขึ้นมานี่นะครับเนี่ย เครือใหญ่ๆแบบนี้นะครับถึงจะมีหัวใหญ่ครับ การเลือกนะครับ เราก็ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้ครับเขามาพอดีครับก็เจอดูดิครับ เกือบเท่านิ้วก้อยครับเครือเขานะครับ นี่แหละนะก็จะมีเรือเครือเล็กๆนะครับเครือเล็กๆอันนี้เป็นเครือเล็กนะครับเนี่ย เพิ่งจะเกิดงอมาทางข้าง นี่ครับเขาเกิดมาข้างๆนี้ครับ แต่นี่คือเครือใหญ่นี่ครับที่จะ ถ้าเรามาเจอเนี่ย หัวเขาจะใหญ่นะครับ นู่น เขาจะมีหำ มีอะไรของหัวเขาห้อยอยู่ข้างบนครับที่ที่จะมาเกิดต่อนะครับ เยอะมากครับข้างบนนะครับ นะครับ ผลงานของเขานะครับ ในการหาเครือครับ ซึ่งซึ่งก็ต้อง ให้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 เข้าไปนะครับ เรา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 ไม่ได้ขนาดนี้เราก็ต้องปล่อยไปครับเราได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> ครับ สู้ๆครับ เสียมสามเมตรก็ เหลือเมตรหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะครับเสียมสามเมตรนะครับ นี่ครับ ยาวๆเหลือหนึ่งเมตรกันแล้วนะครับ ดูสิ เสียมจุ๊บยาวๆนะครับ สามเมตรนะครับดูดู อ่าลงไปจะเหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้เหลือแค่เมตรเดียวเองครับดูสิ <laughs> ขนาดเสียมจุ๊บนะครับสามเมตรเหลืออยู่ เมตรเดียวคิดว่าจะยาวแค่ไหนครับ ไปแล้วครับสองเมตรเรียบร้อยนะครับ ผลงานนะครับ โอ้ฮอตสีหอดปลายหอดปอกดำแล้วนี่ นี่ฮอตสีหอดปลายมีปอกดำมากนี่ นี่เพื่อนบ่ปอกดำมองปลายมันนะ ปอกดำลอกคราบก้อนสีขาว นี่ครับ ก่อนที่เขาจะเป็นขาวๆตรงปลายนะครับเขาจะมี ปลอกดำๆนะครับ เขาจะ เอาแทงออกไปแล้วก็แทงออกไปเรื่อยแทงไปเรื่อยลอกลอกเขาเรียกว่าลอกคราบหรือเปล่านะซึ่งซึ่งมันจะเป็นหัว หัวสูตรขาวๆอย่างนี้ครับ นะครับ เขาจะมีปลอกดำๆหุ้มอยู่นะครับ ซึ่งเขาจะเปื่อยให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้น เริ่มเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณของการที่จะเจอหัวสุดแล้วครับ เริ่มเห็นสัญญาณแล้วเลยหากขาวเลยรากขาวไม่ใช่หากขาวจะตกเล่าสินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าส่วนของหากรากขาวของเขานะครับเนี่ย เนี่ยครับขุดลงมาก็จะดูที่คากรากขาวสุดรากขาวก็คือสุดตรงปลายครับ นะ ตรงปลายขุดลงไปอีกถ้ายาวไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นขอบดำนะครับขอบดำลงไป ทำให้เราได้เห็นว่านั่นแหละคือคือคือหัวจะสุดนะครับ การสังเกตนะครับ ขุดลงมาขุดลงมาตามมาตามลงมาเขี่ยดูอ่าถึงรากขาวแสดงว่าใกล้แล้วประมาณนี้รากขาวอยู่ประมาณนี้ครับคืบหนึ่งสองคืบนะครับ ตรงรากขาวเขานะครับ แต่บางหัวก็บอกไม่ได้นะ บางหัวนี่เป็นศอกก็มีนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าจะเป็นศอกจริงไหม หัวใหญ่หัวยาวเนี่ยนะครับ โอ้ดินแกนแล้วดังจึกแล้ว นี่ละหอดดินแกนคือสุดแล้วนี่ สุด ถ้าว่าสิสุดเง่าสุดหน่อยสุดร้ายแค่นั้นแหละ นี่สุดของแท้เลยนี่
เรื่องเลย
เหลือแค่หน่อยเดียว
นั่นน้อยหนึ่ง
อืม
หมด
นะครับ ขุด ขุดไปด้วยใช้สมองไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขุดขุดขุดอย่างเดียวนะครับ ต้องอ่านเกมอ่านเกมด้วยจะได้เร็วจะได้ไว ถ้าเราไม่อ่านเกมไปด้วยเนี่ยมันจะ ยุ่งยากนะครับในการขุดนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน ได้ไวหรือไม่ได้ไวขึ้นอยู่กับเรานะครับ ในการที่จะขุดนะครับ อ่า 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 นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว อ่า จึ๊ดๆล่ะ จึ๊ดๆล่ะ
ข้างหินกิน ก้อนกัน
จูบหากดิ กินจูบหาก
โอเค
หากหลายหากเงา ครับแต่ละหัวมีหาก รากที่ยาวหุ้ม อ่าหุ้มหัวนะครับฮะเขาจะมีรากของเขานะครับ ออกมาที่เขาเรียกว่ารากขาวนะจะเหนียวที่สุดครับ ถึงจะขาวๆเล็กๆแต่ว่า ความทนคือหลายๆเส้นรวมกันนะครับ ความสามัคคีของรากไม้นะครับ รากมันหัวมันครับ ความสามัคคีของเขา เขาก็จะ ช่วยๆกันดึงเอาไว้ช่วยๆกัน หอบเอาไว้นะครับ เจอหัวใหญ่อย่างเงี้ยต้องใจเย็นๆนะครับ ในการขุด เราจะรีบร้อนกันไม่ได้นะครับ ทดลองครับทดลอง ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นเอาขึ้นมาแล้วครับดูครับดูขึ้นมาแล้วครับดูครับโอ้โห ว้ายว้าย โอ้โหครับพี่น้องอือหักซะด้วยนะครับไม่สุดด้วยครับอ้าว หักนิดนึงครับเนี่ยไม่สุดด้วยเหลืออีกประมาณสักน่าจะสองคืบสองนึงได้มั้ง ที่เหลือน่ะ โอ้โห ดูหัวนี่ครับ หัวเดียวคุ้มครับกินได้ทั้งบ้านนะครับเนี่ยอือหือดูสิโอ้โห เท่าขาเลยครับโอ้โห สุดยอดนะครับ แถมไม่สุดอีกต่างหากนะครับ ฮะ มาดูนะครับดูดูครับ ดูดูครับ
นั่งไปมันน้อยเดียว
เออนั่งไปประมาณคืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งอีกแหละ อะไรก็ได้
งอนี้
เออ
ไม่พอดี
โอ้หัวดินแกนตัวมันงอดินแกน
อืม
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอาจุบ เอาจุบใส่ข้างๆขึ้นยกขึ้นเลย รู้แล้ว โอ้โหครับดูครับ นี่ธรรมดาเลยครับเนี่ย ใหญ่ยาวขนาดนี้ครับโอ้โห ดูครับของเรา <laughs> คนละเรื่องคนละราวเลยครับ โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะครับ <laughs> ของเราครับ เอาวานไปครับนี่แหละครับคือความโชคดีของแต่ละคนในการที่จะเลือกหัวเลือกเครือจะขุดนะครับ บอกแล้วครับว่าเขาคือปรมาจารย์ นะครับแต่เขาคือ เจ้าของคนพามานะครับก็ต้องเจอแบบนี้ครับ ส่วนเรานะตามมาครับตามมานะครับเราตามมาเราไม่รู้พื้นที่นะครับ เขาพามานะครับเขาจะเจอหัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้โอ้ยสุดยอดครับ หัวเดียวนี่รับรองเลยว่า อ่า กินอิ่มครับกินอิ่มนะครับอิ่มไปหลายวัน <laughs> หรือไม่ก็ขายได้หลายตังค์นะเนี่ยนะครับ เขาจะผ่าครึ่งนึ่งนึ่งนึ่งเป็นท่อนแล้วก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งอ่านะครับ จัดทำไปนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ นี่ดูสิ ใหญ่กว่าแขนนี่นะครับเนี่ยดูดูสิ โอ้เท่ากันกับแขนเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ธรรมดาครับ นี่ครับการขุดที่กว่าจะได้ กว่าจะเห็นหัวแบบนี้นะครับ ดูสิยังพยายามลุยต่อกับ ปลายสุดปลายยอดอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยัง ยังมาหลุดอยู่ดิ
บ่ไม่เกิด
เอา เอายัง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 ย่างลงไปอยู่ดิ
งองอ
มันก็ดิ้นเดี๋ยวว่างันนี่
งอบอกขับเบ้า
โอ้มันบ่หลุดจากเบ้า อืมเอาเอาสู้ต่อไป อืมครับ นะครับเดี๋ยวรอดูปลายยาวว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันจะยาวเกิน ดูครับ นี่ครับโอ้โหนี่คือปลายสุดของเขานะครับอ่าเรามาดูนะครับ ปลายสุดก็เป็นไงครับ อ้าวนะครับ เอ้า
ก็คืออีก ไม่อีกอยู่
มันเป็นอีกท่อนเหรอเนี่ยอันนี้มันอีกท่อนหนึ่งนะนี่อีกหัวหนึ่งนี่บนนี่บนเป็นหัวนี่ด้วยนี่ คนละท่อนก็ปลายนี่ด้วยนี่ เอ้าคนละท่อนนะครับเนี่ย
ไม่ใช่
อันนั้นมันท่อนเก่าของเอ่อ ปรมาจารย์พลที่ขุดเอาไว้นั่นน่ะ แม่นบ่
มีแค่นี้
เอาเราปลายมันเสียวเสีย
จะเสียใครใส่อยู่
เอ้า เป็นไปได้ไงหรือจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่น่าใช่นะโอ้แม่นดี อ้าวใช่จริงครับเนี่ยครับนี่อ่าคือเขาไปอ่ามามาชนตรงหัวนี่ครับนี่เขาอ่าตัวตัวเหลี่ยมสุดท้ายเขามาชนตรงหัวอย่างนี้ครับ เขาก็เลยขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยเขาชนสุดพอดีครับอย่างนี้อย่างนี้คือแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อ๋อมีหน้าแล้วครับอันนี้คือหัวเก่าที่เขาขุดไว้แล้วแต่ว่าอ่าขุดไปไม่สุดนะครับ อืม อันนี้คือขุดไปไม่สุดนะครับ
บ่มให้
อันนี้หัวเกิดขึ้นใหม่นะครับ นี่ครับ อ่า นี่คือ หัวเก่าปีที่แล้วที่ขุดไม่ถึงแล้วก็อ่าไม่เอาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ โอ้โหขนาดหัวเก่านี่นี่นี่ปลายมัน นี่ เนี่ย ตัวนี้ลงมาจำนี่
มาค่ะ
เออจำนี่ จำบ้านี่ อือหือนะครับมีหน้าถึงได้ใหญ่นะครับเพราะว่าหัวเดิมเขาใหญ่มากๆเลยดูที นี่คือหัวเดิมเขานะครับ หัวเดิมของปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับกว่าจะเลือกเครือได้ว่าเราจะเจอแบบไหนอย่างไรนะครับ อ่า เราจะเจอแบบนี้เราถึง อ่า ที่สุดยอดของหัวนะครับ โอ้โห เอา เอาหัวเก่าไปด้วยนะครับ เจียวไปเทิงบ่
เรื่องมันก็ปรุงอ่ะ
อืม
ตั้งแต่มันสิปรุง
อืม
มันได้ผล
นะครับ
ก็อยู่
พอขุดเสร็จเราก็ต้องมาถมนะครับ อ่านะครับนี่ครับ การต่อสู้การทำนะครับแต่ละครั้งแต่ละคราวโอ้โหเราหัวนี้ไม่ธรรมดาครับยาวมากๆครับ สุดยอด ไปครับ สุดสิ้นสุดการขุดหัวใหญ่หัวยาวนะครับของของปรมาจารย์ของเรานะครับ สุดยอดนะครับ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้เดี๋ยวไปดูสรุปกันที่บ้านนะครับไปครับ สรุปครับวันนี้ ความหมานไม่ค่อยมีนะครับสำหรับผมนะครับมีแต่ ทีมงานนะครับที่หมานสำหรับผมก็ถือว่า พอได้กินกินอร่อยอร่อยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่หมานเหมือนเขานะครับเขา เลือกเครือเขา การหาครับ ความชำนาญของใครของมันนะครับผมยังไม่ชำนาญครับผมเพิ่งจะเริ่มขุด เพียงแค่ปีนี้ปีที่สองเองครับ <laughs> ประสบการณ์ยังไม่เยอะ <laughs> แต่ก็พอได้อยู่ได้กินกันแล้วครับวันนี้นะครับถือว่า มีพอให้ได้แซ่บๆกันเลยละครับนะครับไปครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านนะครับ